ขึ้น
หัวเสือ
ลงสู่กอ
มันก็ต้องแบบนี้แหละเพราะว่าคนมันไปอันนั้นนะ
ดูกับ ดื้อกับเฮียเอาใหม่ไม่เป็นไร
หารายได้ไม่ได้ขาดทุนนะ แล้วก็ค่ารายได้ได้ละพันหรือ700ก็ไม่รู้อ่ะ
วันนี้เป็นวันแรกของงานนะครับ งานปิดทองแห่ผ้าไตรองค์หลวงพ่อ
องราม
9
เกศรของ
จะไม่
วันเนี่ย
เราวันนี้เป็นวัน
เข้าไหม
โอ้หลายหมื่น
แรก
ทำไมเป้อย่างนี้ตีหัวตีไม่เข้าตีไหลตี
อยู่นะ
ตอนนี้ครับเวลาผ่านไปแล้ว 19นาทีครับ
โอ้ยาวไปยาวไปเบาหน่อยเบาหน่อยเอา ค้างไว้ก่อน ครึ่งเวลาครับตอนนี้ผ่านไป20 นาทีครึ่งแรก
20นาทีครับ
ยังเหลือเวลาครึ่งหลังอีก20 นาที
ทีมปัณพรครับ
นี่เป็นทีมที่3นะครับ เดี๋ยวจบจากทีมนี้ยังมีอีก2ทีมประเภทก นะครับจบจากทีมนี้ก็สิงห์ทุ
ทีมที่ 3 ทีมปัณพรก็อยู่ในเวทของมือใหม่แล้วครับ
นะ สิงห์ทุ ทีมสุดท้ายอะไร เพชรพร้อมมิตรโอ้โหมันทั้งคู่ครับประเภทก นะมันทั้งคู่ จบจากทีมนี้ก็สิงห์คุ ตามด้วย เพชรพร้อมมิตรโอ้มัน ทีม2ทีมหลังวันนี้5ทีมนะทีมนี้ทีมที่3แล้วโอ้ ไม่เข้า ดื้อกับเฮียนิดเดียวเอาหน่อยตีอะไร21 นาทีแล้ว แม่ดูแล้วมันน่าจะได้
ครึ่งเวลาผ่านคะแนนขณะนี้163 สำหรับท่านที่ถือ
น่าเสือ
163
บัตรสีเหลืองอยู่นะครับเขียนชื่อเลยครับครึ่งเวลาแล้วครับ
เนี่ย สู้ ที่เข้าเฟรมไปหน่อย
ดูที่ชนอีกแล้ว
คะแนนขณะนี้163
163นี่21 นาทีเศษ
ทีนี้เขาไม่สนใจแล้ว
เอาปะทุ
สบายสบาย
ปัณพ
เราไม่ไป
รสู้
เด็กรุ่นใหม่มันชอบให้เรามองนะ
เอา
ใช่
สู้
คะแนนขณะนี้
สมัยก่อนโอ้ยไม่พ่อแม่ด่า
163 คะแนนครึ่งเวลาผ่าน
เอาเบอร์2 ตีไหลไป
เดี๋ยวนี้ใส่ใจไม่มีใครมองนี่อ้วนเป็นกบ
ตั้งกันมาเบอร์ 2ตีไหลหัววะหัวก็
หรือไม่ว่าเสน่ห์
วัดม่วงโอ้โหอะไรวังบึงขอเต็มหมดเลย
หัวแปลกออกมา ไหลตีไหลหนุกออกไป ศอกนี่เนี่ยศอกแนวดีศอกเขาแน่นอนนะขอให้ได้ลูกเขานะ ลูกศอกเขาแม่นหมายเลข5ตั้งมา ลุกตั้งแปลกเอาไว้คนอีกเอาใหม่ เล่นลูกโทษเล่นลูกโทษดื้อกับจริงวะแม่ ดื้อกับเฮียจริงๆเอาไป
มีอยู่ปีตอนที่ผมยังทำงานอยู่ช่องสีลมอ่ะ
นะต่อยเอาหน่อยองค์รามดูว่าจะบักสันมาพอดี
ที่สีลมก็จัดทุกปีไง
หัวไป
แต่ปีนั้นเนี่ยที่
สอดไหลมาเป็นไงโอ้เชียร์จนเหนื่อยอ้าวแปลแก้เซ็งไปก่อน3
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นก็กินเหล้าเมาแล้ว ผัวเขา เทผู้เต้นบนรถอ่ะ
คะแนน
ที่โดนจับปรับไป
หมายเลข7
5,000นึงไง
หมายเลข7 แปล3
ปีนั้น
คะแนน
ปีนั้นผมก็ลงไปอยู่ในนั้นแหละ
ไหลตีกลับมา โดดเปล่าๆไป ไม่เข้าอีกชนตลาดหุ้นเลย เงียบเลย หุ้นตกหุ้นตกตลาดหุ้นห่างเสงวัดท่าพระ
ผมทำเป็นหัวอัลบั้มเลย
ตลาด
เพราะว่ามันจะอยู่ในทีเดียวไปเลยไม่กระจายไง
ตอนนี้หุ้นตก ทองขึ้น
มาดูปุ๊บกดเข้าอัลบั้มปุ๊บเจอเลยไม่ต้องไปไล่
ทองเกือบเข้า ตั้งมา
ดูไล่ดูไล่ดูเพราะมัน 9วัน
ทำไมมันดื้ออย่างนี้วะเนี่ย
ใช่ไหม เนี่ยอยู่ทางบ้านมันดูในนี้หมด
แม่ ดื้อกับเฮียจริงๆเล่นก็ดีนะดูนะนักกีฬาเล่นดีนะทรงดี
ภาพอย่างเนี้ยเดี๋ยวเขาเก็บเดี๋ยวเขามาเอามาดูปุ๊บ
ก็เฉียวไปเฉียวมาไม่เข้าก็ชน
เขาเก็บภาพไปหรือว่าส่งให้เพื่อนไปเรียบร้อยเอง เก็บคนก็ต้องมีคนเก็บอยู่แล้วล่ะ
166 ครึ่งเวลาแล้ว ดูนี่ยังไม่ถึง200เลยชนอยู่นั่นแหละต่อคงสะทอน
ใช่ ไม่แชมป์หรือไม่แชมป์มันเขาก็เก็บอยู่
แบกออกมาเอา ฮึดหน่อยฮึดตั้งมืดหน่อย ประคองไว้ตั้งไว้ตั้งไว้ก่อนนิดเดียว
ที่ระลึกเขาไงที่ระลึก
โดนแต่ว่าขึ้นพับเพียบวงมือหัวมา
เพราะเราไม่ถ่ายไม่มีใครถ่ายเขาไง
ไอ้ชา
ก็อย่างนี้ เอ้ยพี่ไปเตะมาโอ้ยใครถ่ายรูปพี่วะเนี่ยเห็นไหมแต่นี่
มันเป็นจังซี่วะ หัวมาอีกที
แค่บ้านถามอีกโอ้ยดู
ดื้อกับเฮียจริงๆเว้ยเอาไปยังไงตีตีตี อังก็มา
เตะแล้วก็เสร็จปุ๊บไปสานต่อโอ้ยมันเสร็จแล้ว
เหนื่อยเว้ยลุ้นเหนื่อยลุ้นเหนื่อยเอาใจช่วยนะที่เหนื่อยนี่เอาใจช่วยข้างบวงเอ้าข้างบวงนี้เถียง
เป็นผลไปได้เลยนะ
หัวจวบ หวานไปหน่อยวะ แม่งเฮ้ยกว่าจะเข้าแต่ละโลกจะบอกคุณนะ ดื้อกับเฮียจริงข้างบวง12คะแนนหมายเลข6น่าเอาที ข้างบวงอีกทีนักต่อยจวบอยู่ชนอีกแล้วชนเอาเป็นไง มันเป็นยังไงกันนักหนาวันนี้ ได้รับเกียรติวันแรกเลย ตั้งมาตั้งมา ดังกลับมา องค์ลามดูมันดูมันนะลูกหน้าเข้า
รอบที่135
เข้า 135ครับบัตร
รอบที่135หมายเลขที่ออก
แพง
ปงปงปง
แพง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 
หมายเลข16หมายเลข16
ลูกแปรพงศธรหมายเลข5 3คะแนนนี่ลูกครูเขาเรียกว่าลูกครูนะแต่เตะตะกร้อเป็นก็ต้องเตะลูกครูนี่เป็นนะ เตะลูกครูไม่เป็น
รอบที่ 136
ไม่ต้องเตะตะกร้อ เลขที่ออกลายหมายเลข7เอาหัวเหรอขอโทษ อะไรวะทำไมมันถูกหลักวะ
ไปละรั่วกันแล้วรั่วกันแล้ว
หลุดทำไงหลุด หลุดจับใจ
ประคองหน่อยดิมันสั้นน่ะ
ท่านต้องขยัน หัวไปเป็นไง มานองเป็นไหลใช่ไหม หรือเราตาถั่วไปแล้ววะ เอาไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ เอาไม่มีใครว่านะว่ากูก็ไม่สน <laughs> ว่ากูก็ไม่สน เอา มันอาหากันคุยกันแซวสนุกสนุกนะครับเอาใจช่วยนักเรียนศอกเข้าแล้วพงศธรโอ้โหศอกเขาแน่นอนจริงๆครับ แม่ถ้าได้ลูกได้โต้เนี่ยแน่นอนเอาเป็นไงส่งศอกพงศธรกลับมาลูกไม่ห่างโฟกัสเลย
เนย
ตั้งศอก
เนย
นิดเดียวเห็นไหมโอ้โห
พี่ เสียบไฟเลย เสียบไฟหัวจอเลยอยากดูไฟสวยไหม ถ้าไม่สวยเก็บเอาลงมา
เปิด ไหลโอ้โหยาวไปประคองไว้ประคองไว้26 นาทีเหลือเท่าไหร่แล้ว
26 นาทีนะครับท่านที่ซื้อบัตรสีเหลืองนะครับคะแนนขณะนี้ 191 คะแนน
เหลือ 35แล้ว ตลาดหุ้นตอนนี้
ตอนนี้ผมกำลังจะขานคะแนนเป็นระยะระยะนะครับเพราะตอนนี้เกือบจะถึง นับแล้วนะครับคะแนนขณะนี้191คะแนน
เกือบอีกลูกหนึ่ง200ใครจะทำลูก200นะต่อยนี่ละมึงโอ้โห ไม่เข้าก็ชนอ่ะ
บัตรสีเหลืองครับตาเซียนทั้งหลายนะครับตาเซียนทั้งหลาย
ลูกนี้ไม่ได้คะแนน ลูกนี้ไม่ได้คะแนนพี่นอ ไม่ได้คะแนน
เดี๋ยวพี่ลุงมาครับเขาบอกว่าให้แดดร่มกว่านี้นิดนึง แปล
อ้าวตกลงได้เหรอ อ้าว งง พระรามพระรามเมื่อกี้ไปได้นะขอโทษนะขอโทษ
อาจารย์คะแนนเท่าไหร่ถูกไหมครับ
พระรามพระราม
209
พระราม15 คะแนน
209ครับพี่น้อง
209 209
ต้องถามอาจารย์ผมนี่แน่นอน
หัวไปเอ้าไปไงขอโทษขอโทษนะ
เรียบร้อย
หมายเลข2
219ครับตอนนี้คะแนนบัตรสีเหลือง
แล้ว
219ครับ
เดี๋ยวมา
ผมจะขานคะแนนแล้วนะครับท่านที่ซื้อบัตรสีเหลืองอยู่จดไว้ครับ 219 แล้ว
เดี๋ยวกูจะมา 400ให้ดูเหมือนจะมา400ให้ดูบทมันจะเข้า
219 ครับคะแนนขนาดนี้
มา 27 นาทีครึ่ง
นาทีครึ่งนะครับ
27 นาทีครึ่งแล้วครับ
ครับ27 นาทีครึ่งไปแล้วคะแนนขณะนี้219
รถนี่นะ โอ้ยไหลไม่ถึงบ่วงไว้หนู ไหลไม่ถึงบ่วงศอกคงสะท้อนกลับมา หัวไป
219
หลามนี่นะ
เรียบร้อย
ครั้งที่สองใช่ไหม
234
พระราม15
234
หมายเลข6เดี๋ยวโดนแน่บอก300ลงแล้วเพื่อน300ลงราคา นี่แน่มึงนี่แน่นี่แน่
234 บัตรสีเหลืองครับบัตรสีเหลืองคะแนนขณะนี้
เดียว นิดเดียวดูมัน
234คะแนน
โอ้ไม่เข้าก็เสียวอ่ะ เดี๋ยวเจอ
อ้าวครบแล้วเหรอ
เดี๋ยวเจอแน่ 400 นิด
ไม่แล้ว ขายคนเดียวไปสองคน
เดียวโอ้โห
ขายจออยู่ยังอยู่ใช่ไหม
อะไรว่ามันทำไมชนนี้เอาทีนะแล้วต่อยนิดเดียวดูสี่ลูกเลยชนแม่หมดเลย
อ๋อได้ หนึ่ง รอบที่ 136 หมายเลขที่ออก
เอานิดเดียว ไป ศอกไป
หมายเลข
หัวตีมา
17 หมายเลข 17
ศอกนิดเดียว หัวแน่นอนดูมันทำดูมันทำปะโถเอ้ยเดี๋ยวเจอ400บอก35ลง
234คะแนนขณะนี้นะครับท่านที่ถือบัตรสีเหลืองอยู่
ราคาเหลือ 35
2 3 4
เป็นยังไงน้าต่อยเอาน้าต่อยตีแปะให้ก่อนอารมณ์มาอีกเว้ย
2 3 4ครับคะแนนขณะนี้2 3 4
ทำงานแย่แล้วมาลมมาอีกเอาศอกพงศธร หัวอนันต์ผู้แจมศอกไปที แปะไว้ก่อนนิดเดียว ศอกนิดเดียว ไป
บาว
ที่โอ้
บาวปิดไฟนีออนมันลามเลยลูก
เอาใจช่วย เอาใจช่วย
ใครไปเปิด ปิด ปิดที่เบเกอร์ข้างล่างอ่ะเขามี dimmer อยู่เขาตั้ง
แม่ ข้างบวงมา
dimmer เขารู้อยู่
นิดเดียวนิดเดียวข้างบวงตี
แต่ง
ตีตีตี ข้างบวงตีดูลูกไม่ห่างบวง เล่นดีนะแต่มันไม่เข้าอ่ะมันไม่เข้าหยุดอีกแล้ว2 3 4เวลาเหลือ เดี๋ยวจะนับแล้วนะใกล้จะนับแล้ว ตั้งมาตั้งมา
ใกล้แล้วนะครับบัตรสีเหลืองใกล้จะนับแล้วนะครับคะแนนขณะนี้2 3 4 234คะแนนท่านที่ถือบัตรสีเหลืองอยู่เขียนชื่อได้เลยครับเขียนชื่อได้เลย
เดียว ไปตรงมา ไป
นะครับเขียนชื่อได้เลยครับ
เข้าไป ต่อเข้าไหมดู บัตรนับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้ว
นับหนึ่งบัตรสีเหลืองนับหนึ่งครับ
นับหนึ่งแล้ว ข้างบวงหมายเลข6ครับ
246ครับ
2 4 6ข้างบวงเข้าไปอีก12ข้างบวงแก้ปะโถเอ้ย บัตรจันนาที
นับหนึ่งครับนับหนึ่ง
นิดเดียวแม่ไม่เข้าก็ชนนี่ครับลูกนี่เข้าชนได้ตลอด
นับหนึ่งครับคะแนน246นับหนึ่ง
นับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้วโอ้โหมันนะมันนะ เน่
คะแนนขณะนี้
นะ
246นับหนึ่ง
400แม่รับ335ลงเหรอเดี๋ยวเจอ400หน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
ได้ หยิบเลยพี่ตุ๊กหยิบเลยใส่ในบาตรเลยพี่
เบิ้ลหน่อย บัตรนับสองครับบัตรนับสอง
บัตรนับสองครับบัตรนับสอง
ข้างบวงเกมไหมข้างบวงเกมครั้งสุดท้าย
2 258
258
258
พระรามอีกลูกหนึ่งแล้วต่อองค์ราม
258นับสอง
หัวกับไม้ทีองค์รามองค์ราม
258 นับสองครับนับสอง
เดียวพระรามอีกลูกหนึ่งเต็มองค์รามแม่ลูกนี้มันตุปัดตุเป๋ไปหน่อยเอาไหมไปสวยๆแล้วเข้าแน่ไม่กี่ลูกอ่ะ
นับสองนับสองครับ258นับสอง
นี่ องค์รามมา
258นับสอง
นิดเดียวปะโถเอ้ย31 นาทีเสร็จ บัตรนับสาม
นับ บัตรนับสามครับบัตรนับสาม
สามแล้วครับ โอ้แปรเอาแปรแก้เซ็ง3 คะแนน
261ครับ 261
261 261นี่
261ครับนับสาม
เอ้ ขาบวง15 คะแนน
276 276นับสามอยู่ครับนับสาม
271 276 276
276นับสามครับนับสาม
นับสามแล้ว บามีรัวแล้วมีรัวแล้ว
นับสาม276นับสาม
ราคาตามสเต็ปนี่มันต้องได้ 4-5 ทุ่ม
ตอนนี้ครับเวลาการแข่งขันผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะครับ
สามครับ 276นับ
จะต่อย
เหลือเวลา
สาม
องค์รามแม่มันทอดไปตั้ง5
การแข่งขันอีก 10 นาทีครับ
นาทีช่วงแรก
ทีมปัณพร
บัตรนับสี่ครับ
บัตรนับสี่
สี่ นับสี่
276นับสี่
หัว
286นับ 4 286 นับ 4
สอง มีเครื่องคิดเลขอยู่ข้างหลังไม่ต้องกลัว
นับ 4 นับ4ครับ
นับสี่นับสี่แล้ว อีกลูก
286 นับ
อีกลูกแล้วต่อย
4นับ4ครับ286นับ4ท่านที่ถือบัตรสีเหลืองเขียนชื่อได้เลยครับลงเลขได้แล้วนับ4แล้วครับ
นับสี่แล้วนะ
นับ 4
นับสี่แล้วจ้าสองเข้าไปแล้วอีก10 คะแนนหมายเลข5
ศอก10คะแนนครับพี่พงศธร
296 296 ครับ 296นับ4นับ5
อ่อนละออง
นับห้าแล้วเอา
เฮ้ยศอกแกแม่นนะเนี่ย
นับ 5แล้วครับนับ
ลงหู
อ้าวศอกอีก
5
เดี๋ยวจาทิพย์โผงแล้วเว้ย
ลูก เฉียว
เข้าไปแล้วหัวหมายเลข 2อีก 10 คะแนน
ศีรษะ 10 คะแนนพี่อนันต์พุ่มแจ่มนะครับ โคศกพระราม
306
หัวเต็มอนันต์พุ่มแจมหมายเลข2หัวเต็ม306
2
นับ
เบิ้ล
หัว
5
หน่อยเบิ้ลหน่อยอนันต์
เต็มครับคะแนนตอนนี้ 306เวลาผ่านไป 30 นาทีครับ
นั้นเบิ้ลหน่อยไหลตีตุ๊ด
นับ
ทีมปัณพร
5 นับ
เสียลูกนิดเดียว
ประเภทเวทมือใหม่ครับ
5 บัตรสีเหลืองนับ5แล้ว
บัตรนับ6แล้วนับ 6แล้ว
บัตรนับ 6
หนกขูชิบหายเลยเอา เที่ยวเจ้า
ให้มันไปอย่างเงี้ยแหละทุกวันอ่ะ
เอา ชอบใช่ไหมแบบนี้ชอบจัดให้ตั้งมาอีกทีแต่ก็มัน
ชอบ ไม่เหงาไม่เหงา
ไม่เหงา
นับ 6นับ6
นับ6
นับ6 306นับ6
นับ6แล้ว 306 เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
นับ 6 นับ 6
เอาสู้หน่อย
นับ 6นั่งอ้าปากหวอไม่ซื้อบัตรผมเลยซื้อกันหน่อย
เอา บัตรนับ7ครับท่าน
นับ 7 บัตรนับ7 แหม
นับ 7นับ 7แล้ว
ดูตะลึงใน กีฬาตะกร้อผมน่าดู
เข้าแล้วสอบ316 สอกเต็มเห็นไหม
316นับ 7 316นับ 7
สอกแล้วเบอร์5นี่สอกโคตรแม่นเลยเจ้าประคุณนะ อะไร
316นับ7
เราไม่แม่น หัวยังไม่เข้านะ
นับ7 316นับ 7
เบอร์ 5 ว่าศอกนี่ลูกอาชีวะเลย
316นับ 7
หัวกุ๊กเข้าหน่อยช่วยกันหน่อย นับ8ครับบัตร
นับ8 316นับ8ส่งได้เลยครับส่งได้เลย8แล้ว
นับ8นับ 8 ช่วงหลังนี่เข้าดีครับมาช่วงแรกนี่มันดื้อกับเฮียมาเข้าตอนนี้บอกดูตัวดูที่ฉันแล้วมันไปได้
นับ8 แล้วครับนับ8 แล้วนับ 8แล้ว
นับ8นับ8พระรามเอาให้เต็มนะต่อย พระรามองค์รามอีกลูกเดียวพระรามหมายเลข6 พระรามเกมครั้งสุดท้าย
331 นับ 8 331นับ8
โอ้โห ลูกตาชีวะไม่เต็มได้ยังไงครับไปแล้ว2ท่าครึ่ง
331นับ 8
นับ 9นับ9ครับ
นับ 9 331นับ9
นับ9 แล้ว นับ9แล้วครับทยอยเขียนรีบเขียนเลย
นับ9 331นับ 9
9 3 3 1อ้าวช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
นับ9 3 3 1นับ 9
แม่ เบอร์6 มาช่วยไว้ได้เยอะแล้วลูกหนักๆนะหัวมา
จับเลยครับ
ปึ๊บ
1 2 3 4 5 รอบสุดท้ายของพี่จอยครับจับเลย
ตั้งสมาธิ โดดพับเพียบวงชน
นับ 9 นับ
นับ 10แล้ว
10
นับ10แล้ว
โอเครู้เรื่อง
เหลือเวลาแข่งขันนักกีฬาอีก5 นาทีนะอ้าวตอนนี้
5 นาทีรอบที่ 137หมายเลขที่ออกหมายเลข4หมายเลข4
กองแฟนช่วยกันลุ้น
อยู่ตรงนั้นใช่ไหมก็อยู่ตรงนั้นแหละ
รอตรงนั้น
หยอกหยอก
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ดีลิเวอรี่ไป ส่งถึงที่ไม่ต้องเดินมา
ไม่ต้องเดินพี่เดี๋ยวส่งเลย
รอ เอาตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยแล้วต่อยหัวอีก2 ลูก ตามกลับไปมาเอา สู้ๆหน่อยแล้ว
รอบที่ 138 ครับรอบที่ 138
น่าเสียดายช่วงแรกน่าเสียดาย มา ลูก หัว10 คะแนนหัว
341
ราคา38แล้วเซียนอ้วน38แล้วได้ไหมโอ้ยได้ถึงว่า4 นาที เหลือก็4 นาที4 ลูกอ้าว4 นาที4 ลูกแม่ช่วงแรกเสียดายจริงครับ อยากให้เข้ารอบครับดูตัวดูนักกีฬาแล้วมันน่าจะไปได้ หัวนะต่อยอีกไอ้ ลูกนี้ไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนน
351
ไม่ได้คะแนนตกครับ
ไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนน
ลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โหเสียดายเสียใจโอ้ตีเลงเต้งต้มมันหล่นเพราะอะไร
341เหมือนเดิม อ๋อตกครับ
มันต้องมีสาเหตุ
พี่โนดไปเขี่ยลงมาเปล่า ผมว่าพี่โนดไปเขี่ยนะ
ผมเคลียร์อย่างอื่นครับไม่เคลียร์
เหรอ
หัวนะต่อยเอาไหมโอ้โหน่าเสียดายนะ
นี่ตะข่ายใหม่เลยนะจะหลุดได้ไงวะ
เอาตะข่ายใหม่
อ๋อบิลลี่ปล่อยช้าๆหน่อยลูก
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
นิดเดียวก็กดให้มิดเลย นิดเดียวก็ต้องกดให้มิด
กดให้มิดเลยมา
เนี่ยกดไหม
กด
นี่ไง
3 นาที
3 นาทีไม่ถึงดี 341
หน่อย เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย เอาใจช่วยดูกีฬาเชียร์กันหน่อยแม่
เบิ้ลก็ต้องจ่าย2 เท่านะเบิ้ลอ่ะ
ว่าไง องลามาองลามานิดเดียวดูตะกร้อครับ
จาก 1,200ก็เป็น 2,400นะ
เหลือ 2 นาที
เอ้
ครึ่งกว่า
ย
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวอีกแล้วอะไรอะไรก็นิดเดียว
โอ้ ยมา นิดเดียวมันต้องลุ้นมันต้อง
อะไรก็นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอยู่นั่นแหละนิดเดียว
มันต้องสี่ดอก เดียว มันต้องนิด เดียวก็เข้า
โอ้โห เขี่ยก็เข้า
เขี่ยก็เข้า
ไอ้ นี่ก็เข้าอีก
ดูมันทำดูมันทำไปยังไงเอา
ก็มันสั้นน่ะ
เดี๋ยวมันสั้นต้องขยันหน่อย
เล็บสั้นขยันซอย
อย่างท่านต้องขยันแน่นอน
แน่นอน
เอาตีแต่ก็ไม่ทีตี โดดพับเพียบปวงไปไง
341ยังนิ่งอยู่
อย่างนิ่งเลยเว้ยมา เอาใหม่เอาใหม่ฮึดหน่อยฮึดตำปุ๊ดหน่อยเอา โดดออกมาเป็นไง2
โอ้ย
นาทีหย่อนหย่อนครับ2 นาที
2 นาทีไม่ถึงดี
2 นาทีไม่ถึงดีช่วยกันหน่อย เป็นยังไงหนู โอ้ยดูแล้ว เสียดายโอกาสช่วงแรกเข้า
โอ้ติดแขนตัดแขนนั่งทิ้งไป
เอาหัวนะต่อยเบิ้ลหน่อยนะต่อยหัว
ไหลไหม
ไหลเหรอบอกไอ้หัวเลยนะ
ลาไหม ตั้งไว้
ตั้งไว้เอาตั้ง
ตั้งไว้
ตีไปแตกออกไป
เอา
ตีหู
ไหลมา
ตี ศอก
สอง
เป็นไงเป็นไง
ไม่เข้าดีจะเป็นไงเรา
นาทีกว่า
เพียบไป
นิด
หัวเป็นไงโอ้โหขอลูกเดียว
นิด
ขอลูกเดียว
ลูกหนึ่งก่อน
ก่อนจะเป่านกหวีดขอลูกเดียว
หนึ่งก่อน โอ้ ดูชนอีกแล้วเป็นไง
อีกลูกเดียว
เดียวนี่ไม่เอาอีก นาทีทอง
ลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียวเอา
ลูกเดียว เอานิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวก็เยี่ยปิด
นิดเดียว โอ้โห
หัวเป็นไงเล่า
เป็นไงไปโอ้ยตายแล้ว
หัวเป็นไงเล่า
ลูกนำกูเป็นไงแล้วลูกนำ
หลังไว้
มาต่อยหลังไปละ
หลังเป็นไง
อย่า
เยี่ยมยอดกระเทียมดอง
คะแนนเต็มไปแล้ว
ไม่ได้เหรอ
เต็มไปแล้ว เต็มไปแล้ว
30 เหมือนเดิม
โอ้เอ้ย
อ๋อเต็มไปแล้วเหรอ
เต็มไปแล้ว
ต่อต้องตัดขาทิ้งแล้ว
เต็มไปแล้ว
ไปเล่นทำไม ก็อีกนะเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเข้ามันเสียเข้าเอง
จำลูกจำ
39 นาทีครับ
กูไม่ได้ตั้งใจลูกไม่ตั้งใจเอ้ยเข้าได้ไงวะ
ทีมปัณพร
ลูกไม่เข้าไม่เข้า
เฮ้ยเข่าลอย
ลูกเดียวกูอยากเข้าเลยเนี่ย
ไหลครับไหลของพี่อนันต์พุ่มแจม
353
12 คะแนน
ให้มันได้กันด้วย 353
353 ครับ 353 แล้ว
นิดเดียวจริงๆกรรมการอมแล้ว
หน้าเท้า
อมไม่นิดอมไม่นิด
อมแล้ว
มาบ่วงมือ
อมแล้วนิดเดียว
เรียบร้อ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
ย
ทำคะแนนได้ 353 โอ้
ทีมปัณพรทำคะแนน ได้ 353 คะแนนนะครับ
ราคาเหลือ 353จริงๆเลย
ก็กราบขอบคุณแฟนและก็รอห่วงทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี
สุดยอดครับเขาเชิญนักกีฬาทานน้ำนี่เครื่องดื่มสปอล่อ
ที่
ครับ
เย็น
138